คนวันนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอดบนแพกัน
เล่นเอาชีวิตรอดบนแพจะเป็นไงจะฮาหรือว่าจะซุกกันเราเป็นอาชีพหมอเอ้ยหมอ เป็นนักล่ายอดนะครับแล้วก็อาชีพหมอ นักล่ายอดอาชีพหมอไม่รอดแน่ ไม่รอด
ทุกคนเราเป็นอะไรวะ เรามีกระถาด้วย ทุกคน
ทุกคนดูตรงนั้นสิ นั่นน่ะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูเลย
ทุกคนเราบินได้
นั่นน่ะทุกคนมันคืออียิปต์
บุลิน
มันเป็นอียิปต์อะทุกคน Oh my god
อยู่เต้นะ
ทุกคน สัญญา
บุกลินไปก่อนนั้นกัน บุกลินไปอยู่บนเกาะกันไหม เราจะเล่นเอาชีวิตรอดบนแพแบบอยู่ในเกาะทุกคนเข้าใจปะ
ถ้าทุกคนแต่ สิ่งที่ทุกคนอาจจะสงสัยเลยคือ อะไรไหม อุปกรณ์แค่นี้มันจะพอเหรอแต่ทุกคนถ้ามันมีผ้าแบบ30อันอะ เราจะเอามาชุบคนได้แค่คนเดียว แค่เดียวเกลียนมาก ขอเก็บอันนี้ขอเก็บ
แต่บุลินไปแพไปตรงนั้นกัน ต้องกระโดดเยอะๆนะ
มันจมน้ำได้เอ้ยทุกคนเราลอยฟ้า
เข้ามาหลบบนนี้ก่อน
กดฟอร์มอละ ตอนนี้ไม่ค่อยเลย
เห็นตรงนั้นไหม
ทุกคนเห็นไหมตรงนั้นอะ
ตามเจมา บุกลินเร็ว
ที่ออกเหมือน
มาแล้วอย่าเพิ่ง
เราด้วยนะเราด้วย เห็นตัวอะไรปะนะ
บุรินมีอาวุธยัง
บินมีโซโลมาละ
เจ๊ก็มีแล้ว ตอนนี้ต้องเจ๊ขอกินอาหารก่อน
มันตบบินไม่หยุดเลย แล้วเจ๊แต่ตรงนี้มีโซโลวาเกียเยอะ ไอโซโลมันวิ่งเร็ว
วาย
ไอซอมบี้ออกไป ทุกคนช่วยเราละ เราโซโลวาเกียแล้วทุกคน ไป
ตามเจ๊มาตามเจ๊มาลินตามเจ๊มา
โซโล ตาย ต้องรอให้โซโลวาเกียมันลงน้ำอ่ะถึงมันจะขึ้นมาไม่ได้โซโลวาเกีย
ตรงนี้รอดแล้วตรงนี้รอดแล้ว
เฮ้ย ตรงนี้รอดแต่มีม้ามาดูกันมาฆ่าม้าไอซอมบี้นี่ ไอซอมบี้นี่อย่ามาเบียวเรา ไม่ ช่วยเราทุกคน ซอมบี้ลงไป ซอมบี้ลงไป ซอมบี้ลงไป
เห็นบนภูเขานะไหม
ภูเขาเห็น
เราต้องไปบนภูเขานะแล้ว
วิ่ง ไม่มีทางเลือกเราก็ต้องวิ่ง ชิบ ซอมอละ ไม่มีทางเลือก วิ่งขึ้นไปได้สูงละ มันมีตัวอะไรตีเจ
บุกลิน
ตายเหรอ เจรีบกระโดดขึ้นมา วิ่งนะ
เจ๊กระโดดไม่ได้
ตบตบ
เจ๊ใช้ทักษะวอลฮอปได้
ไอ้ซอมบี้มัน wall hop ไม่เป็นทุกคนซอมบี้ wall hop ไม่เป็น มันเอาแต่กระโดดตาม
บุกลินเจ๊ขึ้นไม่ได้อะ ให้เจ๊เหยียบหัวหน่อย
ต้องมาตรงนี้ต้องเหยียบตรงนี้แล้วก็กระโดด หรือว่าไม่ได้เป็นนักเยอะ วิ่งเป็นหมอมันก็เลยกระโดดสูง ทำไมไม่ใช้พลังอะ
พลังหมดแล้ว
เอา
บุรีมีกล่องปะ เดี๋ยวมีของปะหรือ
กล้องหมดแล้วอะแต่คือจะบอกนะว่ามัน ครับ
บุรีลงมาด้านล่าง เดี๋ยวเราจะอยู่แค่ไอ้ตรงที่บริสุทธิ์ ตรงนี้
ผ่อนคลาย ผ่อนคลายมาก ผ่อนคลายมาก
ตรงนี้มันจะมีแสงอะ
มันวางตรงนี้ไม่ได้อะคบเพลิงอะ
มันจะวางได้ไงเรา ตรงนี้มันมีแสงอะ ไม่ได้มีอาหารปะ ไม่ได้มีอาหารไหมเนี่ย
ต้องดูก่อน มีทางเลือกเดียวคือกลับไป ไม่มีอาหารอะ มีถ่านหินแล้วก็น้ำยาวานขวดนมโซโลมาน ที่จับหลักของรางวัลเชือกบันทึกเหล็กดิบ ไม้
คือเราต้อง
และก็ไฟฉาย
เดี๋ยวเราอะต้องไปข้างๆไอ้เกาะอะ แล้วเราต้องรอให้ตะขาบมันลงอะแล้วเสร็จแล้วอะเราอะก็ต้องทำอะไรแม่ลิน
แต่ม้ามัน
นี่เรือจะอยู่ตรงนี้
ก็ได้นะแต่ม้ามันแบบเรียกว่าอะไรนะมันตีแล้วได้เนื้อ
แต่เราเผาไม่ได้ไง
เคยเห็นแต่เคยเห็นคลิปคนต่างชาติเขาเล่นนะ
มา
วิ่งกระโดดวิ่งเป็นหมอก็เลยกระโดดได้สูง
ได้จะหาว่ามันเกี่ยวไหม
กระโดด ไม่ทางวิ่งขอขึ้นไปด้านบนเลยนะไม่สนลูกใคร จะต้องสำรวจเกาะ สำรวจเกาะและไม่สนลูก เฮ้ยเจ๊เดี๋ยวแป๊บนึงนะวินขอรวบรวมอันนี้ก่อนมันจะทำมันของวินมันเรียกว่าอะไรนะเอาไปใช้เป็น
ลูกเรียกมันมีกล่องไม้ตรงนี้
ข้างแพ้ได้ กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเจ๊กระโดดขึ้น กระโดดขึ้น เป็นรอให้อยู่
บุรินเราจะอยู่ตรงนี้ บุรินอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้สูงกว่า
อยู่ไหน
นี่ เห็นไหมน่ะไม่ใช่ ปีนขึ้นไปบนนี้
ต้นไม้
ปีนขึ้นไปบนสุดตรงเนี้ย เจ๊เห็นว่ารอบๆเกาะมันมีไอ้นั่นด้วย อุ้ย
มันจะมีตัว ไอ้ ซอมบี้
มันจะมีกล่องไม้มารอบๆรอบนี้บ้าง
มันตบ ช่วยด้วยซอมบี้มันตบเองจะตายแล้วตายแล้วโซโลวาช่วยโซโลวาเกียด้วยต้องสู้กับซอมบี้ ยังไม่ตบซอมบี้เลยไม่แต่ทีเดียวเลย เจ๊ช่วยด้วยมันจะตายแล้ว
รีบวิ่งขึ้น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย วิ่ง พลังงานเหลือ8แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายแล้ว ฉันจะตาย
พลังงานเจ๊เหลือ0เนี่ย
วิ
ตอนนี้เหลือ5แล้ว
นเหลือ7
จะเห็นว่ารอบๆเกาะมันมีไอ้
จะตายแล้ว
กล่องด้วย
ช่วยบ๊อบด้วยบ๊อบซี่
วิ่งกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น
แต่บ๊อบซี่มันขึ้นตามวินจะตายแล้ว
เฮ้ยบ๊อบซี่มันขึ้นได้
บ๊อบซี่ตีบ๊อบซี่ก่อนตีบ๊อบซี่
ตกไปแล้วบ๊อบซี่ตกลงไปแล้วลิน
วินตกตามบ๊อบซี่ไง
วิ่งขึ้นมา
ใช่ช่วยด้วยช่วยบ๊อบซี่ด้วยมันตามบ๊อบซี่อ่ะ ตบโซโลวาเกีย ตบ
เราจะใช้วิธีการตบให้มันไอ้นั่นนะ
ถ้าได้ผ้าถือว่าดีเพราะจะได้แบนเดดไง
เหรอ
ถ้าได้ผ้า30จะได้แบนเดดแต่ตอนนี้ได้ผ้าแค่นิดๆเลย บินโดน โอลิมปิกแห่งชาติมา โอลิมปิกโอลิมปิก โอลิมปิก บินโดนบินดีนะบินไม่ได้โลนโอลิมปิกแห่งชาติค่ะ
ลินโง่มาก
บินค่ายซอมบี้โอลิมปิกได้ละ ทุกคนตอนนี้เรามีผ้าอยู่ประมาณแบบ แค่7เองอะทุกคน เราต้องการ30
ไม่ได้มีอาหารบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีเลยอะตอนนี้เหลือ1แล้ว
เนี่ยรอบๆเกาะอะแล้วมันจะมีไอ้นี่
รอบๆก่อนมันจะมีไอตัวที่มันตีเราได้
เราต้องหาเนื้อดิบแบบบุกลินไม่เราก็ต้องไปไอ้ตรงที่ แมงป่องจะเยอะๆหน่อยแต่ว่ามันจะมีกล่องลอยมา
เกาะ
เกาะจมลงไอ้
ไอเอ้ย
บุกลินขึ้นไปบนเกาะใหม่ขึ้นไปเกาะใหม่ กระโดดไว้เยอะๆ
ช่วยด้วยเจ๊มีอาหารไหม
ไม่มีเจ๊ก็เหลือ
วิน ตอนนี้วินเลื่อนรถเร็วๆเลยอะถ้ากระโดดอะ
เกาะนี้มีพืชเกาะนี้มีพืช
มีพืชแล้วมันจะ
ไม่มีพืชไอ
เกาะลาวามันจะมีพืชได้ไงล่ะ อันนี้ต้องใช้ pickaxe อะ เบียมตายก็ได้นะ อ่านมาสองสองสองแล้ว
อยู่ไหน
เจ๊แต่วินเจ๊ลองหาหลังก่อนวินตายอยู่ด้านหลังอะ <laughs> ตีลังกาตาย
ไม่เห็นอะอ๋อนั่นไง
โอลิมปิก หยิบกระโหลกวินมา
บุกลินมันต้องพามแผลมันคัดไง
ต้องใช้ผ้า30อะ
มันคัดไม่ได้หรอก มันเป็นตัวแบบนั้น reset แล้วเล่นใหม่ทั้งสองคนกัน
ถ้างั้นทุกคน EP ต่อไปดู